สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพ ผมเปาโลอารมณ์พูนโภคผล เป็นสมาชิกคณะคู่สมรสเพื่อพระคริสต์ CFC ผมจะมานำเสนอ ธารน้ำแห่งชีวิตเรื่องที่ 62 พระบิดาทรงรักท่าน เชิญฟังพระวาจาของพระเจ้าจากจดหมายของนักบุญยอห์นฉบับที่1 พระเจ้าทรงเป็นความรัก ความรักอยู่ที่ว่าพระเจ้าทรงรักเรา และทรงส่งพระบุตรของพระองค์มาเพื่อชดเชยบาปของเรา เรารู้และเชื่อในความรักที่พระองค์ทรงมีต่อเรา พี่น้องครับ เดชะพระหรรษทาน เรารู้และเชื่อว่าพระเจ้ามีเพียงพระองค์เดียว พระองค์ทรงสรรพานุภาพทุกประการ พระองค์ทรงเป็นปฐมเหตุ และจุดหมายปลายทางของทุกสิ่ง พระองค์ทรงเนรมิตสร้างทุกสิ่ง และทรงบำรุงรักษาทุกสิ่งไว้ พระองค์เป็นความจริง และความรักสมบูรณ์ พระเจ้าเป็นความจริง เป็นพระองค์เท่านั้นที่สามารถประทานความรู้แท้จริงเกี่ยวกับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเนรมิตสร้าง และพระองค์เป็นพระองค์เท่านั้น ที่ประทานสัมพันธภาพแห่งความรักให้เราสามารถผูกพันอยู่กับพระองค์ได้อย่างแท้จริง จดหมายของนักบุญจอห์นเขียนไว้ว่าพระเจ้าเป็นความรัก ผู้ที่ดำรงอยู่ในความรักก็ดำรงอยู่ในพระเจ้า และพระเจ้าก็ดำรงอยู่ในผู้นั้น สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 อธิบายว่า คำของนักบุญจอห์นอัครสาวกเนี่ย บ่งบอกชัดเจน ถึงหัวใจของความเชื่อคริสตชน และภาพรวมของชีวิตคริสตชนที่ได้รู้และเชื่อในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา ดังนั้น การที่เราเป็นคริสตชน จึงไม่ใช่มาจากการกลั่นกรองที่ชาญฉลาดของสติปัญญาเรา แต่เป็นเพราะเราเชื่อในความรักของพระเจ้า นบุญออกัสตินสอนว่า พระคัมภีร์ทั้งหมดพูดอยู่เรื่องเดียว คือเรื่องความรักของพระเจ้า และพระคัมภีร์ยังย้ำไว้ด้วยว่าความรักต้องไม่ใช่รักกันแต่ปากเพียงด้วยคำพูดเท่านั้น ความรักแท้ต้องมีการกระทำที่เป็นรูปธรรมด้วยความจริง มีการแบ่งปันสิ่งดีที่สุดให้ผู้อื่นรับได้ พบกับความปิติยินดีในสิ่งดีนั้นได้ ความรักที่ไม่มีการกระทำและไม่แบ่งปันสิ่งดีที่สุดให้ผู้อื่น ก็ยังไม่ใช่ความรักแท้ นักบุญจอห์นจึงบอกเราว่าความรักมาจากพระเจ้า ซึ่งความรักของพระเจ้าปรากฏให้เราเห็นได้เป็นรูปธรรม คือพระเจ้าทรงส่งพระบุตรพระองค์เดียวมาในโลก เพื่อเราจะได้มีชีวิตโดยทางพระบุตรนั้น พี่น้องครับ วันนี้ ขอเรามาภาวนาไตร่ตรองความรักของพระเจ้ากัน3ประการด้วยกันนะครับ ประการแรก พระเจ้าทรงรักเรา พระองค์ทรงสร้างเราด้วยความรัก พระเจ้าเป็นความรัก ธรรมชาติของความรักคือต้องแบ่งปันสิ่งดีที่สุดออกไปให้ผู้อื่นมีส่วนร่วมในความดีได้ ดังนั้นความรักจึงผลักดันพระเจ้าสร้างมนุษย์ด้วยความรักตามภาพลักษณ์ของพระองค์ให้มีความคล้ายคลึงกับพระองค์ สามารถรับและร่วมส่วนอยู่ในความรักของพระองค์ได้ แต่ก่อนที่พระเจ้าจะสร้างเรามนุษย์ พระองค์ได้เนรมิตสร้างสิ่งต่างๆเพื่อเตรียมไว้สำหรับมนุษย์อย่างพร้อมสรรพก่อน พระคัมภีร์เผยแสดงว่าพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบด้วยพระวาจาของพระองค์ พระเจ้าตรัสว่าจงมีความสว่าง ความสว่างก็อุบัติขึ้น พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างท้องฟ้าแผ่นดินทะเลดวงอาทิตย์ดวงจันทร์พืชสัตว์น้ำสัตว์บกนกในอากาศและทุกสิ่งก็อุบัติขึ้น พระเจ้าทรงเห็นทุกสิ่งที่ทรงสร้างว่าดี เมื่อเตรียมทุกสิ่งไว้พร้อมแล้วพระองค์จึงสร้างมนุษย์ พระองค์ทรงสร้างเขาให้เป็นชายและก็เป็นหญิง เมื่อพระองค์ทรงสร้างมนุษย์แล้วพระองค์ทรงเห็นว่าสิ่งสร้างทั้งหมดดีมาก ทรงให้มนุษย์เป็นนายปกครองสิ่งสร้าง เป็นมงกุฎของสิ่งสร้างทั้งหมด พระเจ้าทรงรักมนุษย์อย่างมาก ทรงผูกพันอยู่กับมนุษย์อย่างลึกซึ้ง มนุษย์มีชีวิตและร่วมส่วนอยู่ในสัมพันธภาพรักของพระเจ้าอย่างมีความสุขตลอดเวลา นี่คือความรักของพระเจ้า ความรักนี้มั่นคงดำรงเป็นนิจ แต่มนุษย์กลับปฏิเสธความรักของพระเจ้า ไม่ตอบรับสัมพันธภาพรักของพระองค์ ไม่ยอมฟังพระวาจาแห่งความรักและความจริงของพระองค์ มนุษย์ไปฟังคำหลอกลวงของปีศาจ ซึ่งมีแต่ความเกลียดชังและความจองหองที่นำไปสู่ความแตกแยก การทำลายล้างและความตาย เมื่อมนุษย์แตกแยกจากพระเจ้า มนุษย์ก็แตกแยกภายในตนเอง แตกแยกกับผู้อื่น แตกแยกกับสิ่งสร้าง มนุษย์กลายเป็นผู้ถูกเนรเทศ ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากนานับประการ และที่สุดต้องตาย ความจองหองเป็นรากเหง้าของบาปและความเลวร้ายทั้งปวง ทำให้มนุษย์สูญเสียทุกสิ่งอย่างสิ้นเชิง พี่น้องครับ แต่ความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ มั่นคงดำรงอยู่เป็นนิจ พระเจ้าทรงรักมนุษย์อย่างมาก รักจนถึงที่สุด ความรักทำให้พระเจ้าต้องช่วยเหลือมนุษย์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แม้มนุษย์จะปฏิเสธพระองค์ พระเจ้าทรงเลือกมนุษย์ที่เชื่อฟังพระองค์ แล้วส่งเขามาเตือน มาสอน มานำ มาเป็นเครื่องหมายและเครื่องมือ เพื่อให้มนุษย์เข้าใจความรักของพระองค์ พระองค์ทรงรอคอยมนุษย์ทุกคนให้กลับมาหาพระองค์ผู้ทรงสร้างเขามาด้วยความรักและเพื่อความรัก พระองค์พร้อมที่จะให้อภัยทุกคนที่กลับมาหาพระองค์ เพราะพระเจ้าเป็นความรักและพระองค์ทรงรักเรา มาดูประการที่สองครับ ประการที่สอง พระเจ้าทรงรักเรา ทรงอภัยความบาปผิดของเรา แม้เรามนุษย์ได้ปฏิเสธสัมพันธภาพรักของพระเจ้าและทำบาปผิดต่อพระองค์ แต่พระเจ้าก็พร้อมที่จะให้อภัยทุกคนที่กลับมาหาพระองค์ พระวรสารได้อธิบายการอภัยของพระเจ้าไว้อย่างลึกซึ้ง ในอุปมาเรื่องลูกล้างผลาญ ในอุปมาเรื่องนี้ ผู้เป็นพ่อเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดของเรื่อง และเนื้อหาข่าวสารของเรื่องคือ ความรักที่เปี่ยมด้วยความเมตตาสงสารของพ่อต่อลูกทั้งสองคน ต่อลูกทุกคน พ่อไม่ได้คิดถึงตนเองเลย คิดแต่จะให้ลูกได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่พ่อสามารถให้ได้ เราจะพิจารณาบางฉากของอุปมาเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ ฉากแรก ชายผู้หนึ่งมีบุตรสองคน บุตรทั้งสองเป็นพี่น้องพ่อแม่เดียวกัน อยู่ในครอบครัวด้วยกัน รักกัน มีกินมีใช้อย่างอุดมบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ และมีผู้รับใช้ช่วยจัดทำสิ่งต่างๆให้ ฉากที่สอง ลูกคนเล็กขอส่วนแบ่งมรดก ตามกฎหมายยิว ลูกจะได้ส่วนแบ่งมรดกเมื่อพ่อตายแล้ว ดังนั้นการขอรับส่วนแบ่งมรดกจึงหมายความว่าในความคิดของลูกคนเล็ก พ่อของเขาตายแล้ว เขาจึงต้องการออกไปดำเนินชีวิตด้วยตนเอง ไม่ต้องพึ่งพ่อ ไม่พบเห็นพ่ออีก ฉากที่สาม ลูกคนเล็กผลาญทรัพย์สมบัติหมดในดินแดนห่างไกล เขาต้องเผชิญความยากลำบากอย่างแสนสาหัส ทำให้เขาคิดถึงคนใช้ของพ่อที่บ้าน เขายังจำความรักความเมตตาที่พ่อมีต่อคนรับใช้ได้ดี ความทุกข์ยากลำบากทำให้เขาหวนระลึกถึงความรักความเมตตาของพ่อ ความอุดมบริบูรณ์ของครอบครัว ที่มีพ่อมีแม่มีพี่น้องด้วยกันอยู่อย่างอบอุ่น มีความสุขมีความสบาย ความยากลำบากเหล่านี้ทำให้เขาสำนึกในความบาปผิดที่ได้ทำ เขาจึงตัดสินใจกลับบ้าน กลับไปหาพ่อ ฉากที่ 4 ลูกคนเล็กเตรียมคำพูดไว้3ประโยค เพื่อจะบอกกับพ่อเวลากลับถึงบ้าน ประโยคที่1คุณพ่อครับ ลูกทำบาปผิดต่อสวรรค์และต่อคุณพ่อ ประโยคที่2ลูกไม่สมควรได้รับว่าเป็นลูกของคุณพ่อ และประโยคที่3โปรดนับลูกเป็นผู้รับใช้คนหนึ่งของพ่อเถอะ ฉากที่5ขณะที่ลูกคนเล็กยังอยู่ไกล บิดามองเห็นลูก บิดามองเห็นลูก และรู้สึกสงสารลูกอย่างมากจึงวิ่งไปสวมกอดแล้วจูบลูก พ่อมองเห็นลูกแต่ไกล หมายความว่าทุกอิริยาบถของลูกใหม่สดอยู่ในความทรงจำของพ่อเสมอ แม้เงาตะคุ่มตะคุ่มของลูกพ่อก็จำได้แล้ว เพราะพ่อรักลูก คิดถึงลูกอยู่ตลอดเวลา พ่อจึงเห็นลูกก่อนที่ลูกจะเห็นพ่อด้วยซ้ำ พ่อเป็นผู้เฝ้ามอง เฝ้ารอคอยการกลับมาของลูกทุกลมหายใจ พ่อจึงเห็นลูกทันที จำลูกได้ทันที รับรู้สภาพแท้จริงของลูกได้ทันที พ่อรู้สึกสงสาร เพราะลูกอยู่ในสภาพอดอยากผอมโซ เสื้อผ้าขาดวิ่น เนื้อตัวมอมแมม อ่อนล้าหมดแรง ใบหน้าหมองคล้ำ พ่อวิ่งออกไปหาลูกทันที พ่อลืมตนเอง ลืมความชราของตนเอง ลืมว่าตนเองใส่เสื้อคลุมยาวกรอมเท้า พ่อวิ่งจนเสื้อยาวบานปลิวไปตามลม แล้วสวมกอดและจูบลูกทันที พ่อมิได้หยุดพิจารณาสภาพความสกปรกมอมแมมเหม็นน่ารังเกียจของลูก ความรักของพ่อปกคลุมทุกสิ่งหมด เหลือแต่ความรักเท่านั้นที่ปรากฏให้เห็น ฉากที่6 ลูกซึ่งอยู่ในอ้อมกอดของพ่อ พูดกับพ่อด้วยประโยคที่เตรียมมาว่าคุณพ่อครับ ลูกได้ทำผิดต่อสวรรค์และต่อคุณพ่อ ลูกไม่สมควรได้ชื่อว่าเป็นลูกของคุณพ่ออีก แต่เขายังไม่ทันได้พูดประโยคที่สาม บิดาก็พูดขึ้นก่อนกับผู้รับใช้ว่าเร็วเข้า จงไปเอาเสื้อสวยที่สุดมาสวมให้ลูกเรา เพราะลูกเป็นบุคคลสำคัญ และเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ จงนำแหวนมาสวมให้ใส่นิ้วเขา เพราะเขาเป็นลูก เขาเป็นเจ้าของแหวนประจำตระกูล จงเอารองเท้ามาสวมใส่ให้ เพราะเขาเป็นเจ้าของบ้าน เป็นนายของคนรับใช้ จงนำลูกวัวขุนอ้วนไปฆ่าแล้วกินเลี้ยงฉลองกันเถิด เพราะลูกเป็นความยินดีของครอบครัว เมื่อลูกกลับมาบ้านอย่างปลอดภัย ครอบครัวจึงแสดงความยินดีและเลี้ยงฉลองด้วยกัน มาดูฉากที่7ครับ ลูกคนโตซึ่งกลับจากงานในทุ่งนา ได้ทราบเรื่องบิดาจัดงานเลี้ยงให้ลูกคนเล็กที่กลับมา เขาโกรธบิดาไม่ยอมเข้าบ้าน แต่บิดา รักลูกทุกคนด้วยความรักเดียวกัน ความรักของพ่อไม่ลำเอียง พ่อจึงออกมาหาลูกด้วยตนเอง มาขอร้องลูกให้เข้าบ้าน ลูกคนโตต่อว่าพ่ออย่างน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะเขาคิดว่าเขาเป็นคนดี เขาทำแต่ความดีให้พ่อตลอดเวลา แต่พ่อก็ไม่ได้ให้อะไรเขาเลย ยิ่งกว่านั้น เขาไม่ยอมรับว่าลูกคนเล็กเป็นน้องของเขาด้วยซ้ำ เขาใช้คำพูดว่าลูกคนนี้ของพ่อ ลูกคนนี้ของพ่อ ได้ผลาญทรัพย์สมบัติของพ่อและประพฤติตัวเสเพล เขาไม่ใช่น้องของผม บิดาเข้าใจความรู้สึกของลูกคนโต จึงค่อยๆพูดกับลูกคนโต ค่อยๆอธิบายและชี้ให้เห็นและเข้าใจอย่างถูกต้องว่าทุกสิ่งที่พ่อมีก็เป็นของลูก ทุกสิ่ง ที่พ่อมี ก็เป็นของลูก หมายความว่าลูกเป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมดอยู่แล้ว ลูกจะใช้อะไรจะใช้อย่างไร ลูกย่อมทำได้ อย่าว่าแต่จะเอาแพะเพียงตัวเดียวมาทำอาหารเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆของลูกเลย แต่ที่ต้องฉลองครั้งนี้ เพราะเป็นการฉลองของครอบครัวโดยครอบครัวที่มีพ่อมีแม่และลูกซึ่งเป็นลูกคนโต ร่วมกันจัดฉลองให้น้อง เพราะ เขาคนนี้คือน้องแท้ๆของลูก เขาไม่มีสมบัติอะไร เขาเหมือนตายไปแล้วแต่กลับมีชีวิต หายไปแล้วและได้พบกันอีก พี่น้องครับ อุปมาเรื่องนี้เผยแสดงความรักของพระเจ้าที่ทรงมีต่อเรามนุษย์ ทุกคน ด้วยความรักมั่นคง ไม่ลำเอียง รักอย่างมากรักจนถึงที่สุด รักอย่างอดทนด้วยความเข้าใจ เป็นความรักที่พระเจ้าออกจากตัวพระองค์เองมาหามนุษย์ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะใดหรือสภาพใด ขอชาวเรา เปิดหัวใจ รับความรักอย่างมากของพระเจ้าเถิด ครับพี่น้องเรามาดูประการที่3ประการที่3พระเจ้าทรงรักเรา ทรงไถ่กู้เราให้รอดพ้นจากบาปความตาย ให้รอดพ้นจากบาปและความตาย นักบุญจอห์นปอลที่สองพระสันตะปาปา สอนว่าความรักของพระเจ้าเผยแสดงอย่างสมบูรณ์ชัดเจน ด้วยการประทานพระบุตรเพียงพระองค์เดียวมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อไถ่กู้มนุษย์ให้รอดพ้นจากปีศาจบาปและความตายนิรันดร ความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่พระองค์ทรงยอมทำทุกอย่าง เพื่อช่วยมนุษย์ให้รอดพ้น เพราะพระเจ้าทรงรักโลกอย่างมาก จึงประทานพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร พี่น้อง ความรักของพระเจ้าจึงปรากฏให้เราเห็นดังเนี้ยคือพระเจ้าทรงส่งพระบุตรเพียงพระองค์เดียวมาในโลก เพื่อเรา เพื่อเราจะได้มีชีวิตโดยทางพระบุตรนั้น เพราะฉะนั้นความรักจึงอยู่ที่พระเจ้าทรงรักเรา และเป็นรูปธรรมที่ทรงส่งพระบุตรของพระองค์มาเพื่อชดเชยบาปของเรา พระเจ้าทรงพิสูจน์ว่าทรงรักเราเพราะพระคริสต์เจ้าทรงสิ้นพระชนเพื่อเราขณะที่เรายังเป็นคนบาปครับพี่น้อง พระคริสต์เจ้าทรงสิ้นพระชนเพื่อเรา ขณะที่เรายังเป็นคนบาป คุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตาสอนว่าจงเชื่อในความรักของพระเจ้า จงซื่อสัตย์ต่อพระองค์ เมื่อเรามองพระเยซูเจ้าที่ถูกตรึงกางเขน เราเห็นพระเศียรของพระเยซูเจ้าก้มลงมาจุมพิตเรา เราเห็นพระหัตถ์ทั้งข้างขวาและข้างซ้าย กางออกกว้างเพื่อโอบกอดเรา เราเห็นสีข้างที่เปิดออกจนถึงหัวใจ เพื่อรับเราเข้าไปอยู่ในดวงใจรักของพระองค์ พระองค์ทรงรักเรา ทั้งทั้งที่เราเป็นคนบาป พระเจ้าทรงรักเราทั้งทั้งที่เราเป็นคนบาป พี่น้องครับพระเจ้าทรงรักเราถึงเพียงนี้ เราจงเชื่อจงยึดมั่น และดำเนินชีวิตในความรักของพระองค์เถิด สรุปครับ ความรักของพระเจ้า ผลักดันให้พระองค์เนรมิตสร้างเรามนุษย์ด้วยความรัก ความรักของพระเจ้าผลักดันให้พระองค์ออกมาสวมกอดเราให้อภัยเราและประทานสัมพันธภาพรักแต่แรกเริ่มให้เรา แต่เหนืออื่นใด ความรักของพระเจ้าเผยแสดงอย่างสมบูรณ์ด้วยการประทานพระบุตรเพียงพระองค์เดียวลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ มาอยู่กับเรามนุษย์ ยอมรับผลของบาปที่มนุษย์ได้กระทำทั้งทั้งที่ไม่มีบาป ยอมรับความทุกข์ทรมานจนถึงกับยอมรับความตาย เพื่อไถ่กู้มนุษย์ให้รอดพ้นจากอำนาจของปีศาจบาปและความตายนิรันดร พี่น้องครับ พระบุตรพระองค์นี้เป็นใคร พระบุตรพระองค์นี้เป็นใคร เราต้องรู้จักพระบุตรพระองค์นี้อย่างชัดเจนให้ได้ พระบุตรพระองค์นี้เป็นใคร เราต้องรู้จักพระบุตรพระองค์นี้อย่างชัดเจนให้ได้ เพราะ ไม่มีสิ่งใดๆในโลกจะมีค่าล้ำเลิศ และเป็นประโยชน์เท่ากับการรู้จักพระบุตรพระองค์นี้ เพื่อเรา จะได้เชื่อในพระองค์และได้รับชีวิตนิรันดรอาเมน ขอบพระคุณครับ